อ่าครับผมผมก็ขอมาพูดหน่อยแล้วกันนะครับนะ ก็ อ่ะจะพูดยังไงดีอ่ะ อ่ารอให้รถสิบล้อผ่านไปก่อนแล้วกันนะครับ นะ ก็คือว่าจะมาพูดนะครับ คือถ้าร้านอ่ะไม่พร้อมก็น่าจะปิดออเดอร์ไปหรือว่าผมไม่อยากใส่ร้ายนะครับว่าบางทีมันอาจจะบั๊กแบบมันกดไม่ติดมีนะครับแบบกดไม่ติดออเดอร์มันค้างอะไรอย่างเงี้ยมันมีไหมเหตุการณ์อย่างนี้มันมีนะครับแล้วก็เหตุการณ์แบบว่าเออร้านไม่พร้อมแล้วเปิดแอปเอาไว้แล้วก็ปิดแบบฉุกเฉินน่ะแบบว่ามันไม่พร้อมตอนนั้นน่ะแต่ว่าอยากจะขายแต่มันไม่พร้อมอาจจะมีธุระเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะปิดแอปนะครับแต่ว่าตามขั้นตอนของตัว ไลน์ แมน นะครับนะเขาก็บอกอยู่แล้วถ้าร้านไม่พร้อมก็คือไม่รับ แต่ว่าผมอยากจะพูดในฐานะของคนขับหน่อยนะครับว่าแต่ละตัวแต่ละออเดอร์นะครับนะ คนขับแต่ละคนนะครับนะ กว่าจะกดได้แต่ละตัวเนี่ยมันยากนะแล้วก็โอกาสมันเข้ามาถึงตัวคนขับคนนั้นแล้วแล้วก็ได้งานแล้วแต่ร้านไม่รับ ก็รู้ว่ากดก็คือร้านมันไม่ร้านไม่พร้อมใช่ไหมก็ไม่ได้กดรับใช่ไหมห้านาทีแล้วมันจะยกเลิกอัตโนมัติแต่ว่านั่นมันคือโอกาสที่เขาเสียไปแล้วห้านาทีที่ว่ากดได้แล้วแต่ต้องรออีกห้านาทีนะครับมันบางทีมันเสียความรู้สึกนะครับผมว่า โอ้อยากจะทำท่อทำไมยิ่งหัวร้อนอยู่ครับเนี่ยนะตอนนี้คือเสียงอะไรดังอะหัวร้อนหรอกหัวร้อนมากหัวร้อนมากนะครับผมเพราะว่าถ้าใครดูคลิปผมแต่ละคลิปบางทีอ่ะผมทำอ่ะแต่ละตัวมันไม่ใช่ว่ากดทีเดียวสองตัวสามตัวแล้วติดนะบางทีชั่วโมงหนึ่งสิบตัวสิบห้าตัวกว่าจะติดเพราะว่าการแข่งขันมันค่อนข้างสูงตอนนี้คนขับก็เยอะขึ้นโอกาสมาหาตัวผมอะไรเงี้ยแต่ร้านไม่รับอ่ะทำยังไงอ่ะเออเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะร้านก็ไม่ได้ผิดกฎเพราะว่าเขาไม่พร้อมไงแต่ว่าบางทีก็เห็นใจคนขับบ้างนะครับว่าเขากดได้ทั้งทีแล้วอ่ะ ก็นะก็ ไม่รู้จะระบายกัน <laughs> ไม่รู้จะบายระบายแล้วบ่นยังไง เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าเจอวันละครั้งก็ว่าไปอย่าง แต่ว่าบางทีอ่ะ เออ เจอวันละสามตัวสี่ตัวอย่างเงี้ย คือมัน มันบวกกันก็กลายเป็นสิบห้านาทียี่สิบนาทีนะ รอยกเลิกแล้วก็ยกเลิกไปไม่ใช่ว่ายกปุ๊บ เราจะกดได้ตัวแรกปั๊บอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ ถ้ามันได้ก็ดีไป ถ้ามันไม่ได้ล่ะนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะมันเหนื่อยแล้วไง <laughs> มือมันซอยแล้วมันเหนื่อยแล้วนะ ก็พูดวนไปวนมามันก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าผมแค่มาระบายเฉยๆ ในจังหวะที่บางทีอ่ะดูสิ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ย บางทีอ่ะอากาศมันร้อนอย่างเงี้ยครับ ร้อนมากเลยนะ เออ มันร้อนอ่ะ แล้วเราได้แล้วอ่ะ เออ นะ ไม่รู้จะบ่นอะไรอีกแล้วอ่ะ แค่มายืดเวลาเฉยๆนะครับ <laughs> ยืดเวลาคลิปมันอาจจะสั้นเกินไป ผมเอามาระบายจริงๆ แล้วก็ เพื่อนๆบางคนอาจจะเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะครับผม บางคนอ่ะมือถือเขาไม่ได้แรงมาก เขาเขาก็วัดที่ดวงนานๆแบบนานๆทีมันจะได้สักตัวหนึ่งเขาก็ดีใจแล้วมันโดนโดนยกอย่างเงี้ย เออเขาก็เสียความรู้สึกเพราะว่าบางทีเขาก็ไม่ได้มีทุนเยอะมาก อาจจะเป็นคนขับใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะ โอเคครับผมก็น่าจะมาระบายและพูดคุยแค่นี้แหละครับนะโอ้โคตรนั่งสบายแหละเท้าเท้าด้วย <laughs> คือปล่อยวางครับตอนนี้ปล่อยวางแล้วอ่ะเดี๋ยวรออีกสักห้านาทีสิบนาทีค่อยกดต่ออะไรอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ มาขอบ่นหน่อยถ้าเจอเหตุการณ์อะไรอีกนะครับ เหตุการณ์นี้มันก็บอกจริงว่ามันหัวร้อนจริง หัวร้อนจริงจริง มันก็ถ้าเขารับแบบไปรับแป๊บเดียวเองนะงานนี้แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ โอเคฮะ ก็คงพูดไปมันก็วนกลับไปเหมือนเดิมอะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม